สวัสดีครับ พบกับผมได้ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างสยามกับพม่าครับ ซึ่งเป็นสงครามที่กองทัพสยามยกทัพขึ้นไปตีเมืองเชียงตุง ซึ่งขณะนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของพม่า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามฟังกันได้เลยครับ สถานการณ์เดิมของสงครามเมืองเชียงตุง ซึ่งการตีเมืองเชียงตุงในปีพุทธศักราช 2392 จึงไม่สำเร็จ เพราะกองทัพเมืองเชียงใหม่ไม่สามารถรวมกำลังอันมากเข้าด้วยกันได้ในเวลาที่เหมาะสม ประจวบกับเป็นช่วงที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวร การดำเนินการสงครามกับเมืองเชียงตุงจึงได้ชะลอไว้ จนเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2394 เมื่อกองทัพไทยได้ถอยมาจากเมืองเชียงตุงแล้ว มีจดหมายเหตุปรากฏว่า มีท้องตราขึ้นไปจากกรุงเทพ ติเตียนแม่ทัพที่ไปกระทำการไม่สำเร็จ ให้เชิญเสด็จในกรมหลวงวงศากลับลงมากรุงเทพ มาปรึกษาการศึกที่จะทำการต่อไป โดยให้เจ้าพระยายมราชบัญชาการแทนให้ไปตั้งบัญชาการอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์ กรมหลวงวงศาตอบลงมาว่า ถ้าจะโปรดให้เสด็จกลับลงมากรุงเทพ ขอให้ผู้อื่นขึ้นไปเป็นแม่ทัพใหญ่ เปลี่ยนพระองค์ให้ขาดเสียจากตำแหน่งทีเดียว ถ้าโปรดให้พระองค์ทำการสงครามต่อไป ขอพักค้างฤดูฝนข้างเหนือ จะจัดการตีเมืองเชียงตุงในฤดูแล้งปลายปีฉลูอีกครั้งหนึ่ง ข้อพระดำริของกรมหลวงวงศาที่จะทรงจัดการใหม่นั้น ปรากฏในจดหมายเหตุว่า 1. ขอกำลังคนในหัวเมืองชั้นในเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ให้มากกว่าเก่าอีกสักหนึ่งเท่า 2. ขอปืนใหญ่ขนาดเขื่องเพิ่มเติมขึ้นไป ทั้งกระสุนแตกและดินดำให้พอการ 3. ขอให้เกณฑ์พวกลาวพุงขาวตั้งแต่เมืองอุบลขึ้นไปจนถึงเมืองหลวงพระบางเพิ่มเติมลงมา ซึ่งจะใช้เป็นพวกหาบหาม 4. จะเปลี่ยนที่ประชุมทัพมาตั้งที่เมืองเชียงราย แล้วสะสมเสบียงอาหารไว้พอใช้ราชการทัพแล้วจึงยกขึ้นไป 5. พอเดือน 3 ปีฉลูจะยกกลับขึ้นไปตีเมืองเชียงตุง ให้ได้มีเวลารบพุ่งในฤดูแล้งนานกว่าคราวก่อน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปรึกษากับเสนาบดีว่าควรให้กรมหลวงวงศาทรงบัญชาการต่อไป จึงโปรดให้เสด็จลงมาพักค้างอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์ แล้วโปรดให้เจ้าพระยาสุริยวงศ์ที่สมุหกลาโหมขึ้นไปปรึกษาหารือราชการทัพกับกรมหลวงวงศาที่เมืองอุตรดิตถ์ ส่วนเจ้าพระยายมราชนั้นปรากฏว่ามารดาป่วยหนัก โปรดให้กลับลงมากรุงเทพมารักษาพยาบาลมารดาคราวหนึ่ง พอฤดูแล้งจึงกลับขึ้นไปอีก เรื่องราวที่กรมหลวงวงศาเสด็จขึ้นไปตีเมืองเชียงตุงครั้งที่สองเมื่อปีฉลู พุทธศักราช 2396 รายการจะอย่างไร พอทราบเรื่องราวได้ว่าข้อที่กรมหลวงวงศาทรงขอคนและเครื่องสัตตาวุธเพิ่มเติมไปจากกรุงเทพนั้น ได้ลี้พลหัวเมืองชั้นในกับทั้งปืนใหญ่และปืนครกและกระสุนดินดำส่งเพิ่มเติมขึ้นไป แต่เห็นจะไม่ได้เท่าจำนวนที่ขอ แต่เมืองเชียงรุ้งจะรับอาสาส่งเสบียงอาหารมาให้อีกหนึ่งทาง กำลังผู้คนและพาหนะต้องเกณฑ์ในมณฑลพายัพเป็นพื้นเหมือนในคราวก่อน พอสิ้นฤดูฝนกรมหลวงวงศาก็เสด็จขึ้นไปจากเมืองอุตรดิตถ์ไปจัดกองทัพที่เมืองน่าน เจ้าพระยายมราชก็กลับขึ้นไปจัดกองทัพที่เมืองเชียงใหม่ กำหนดจะขึ้นไปประชุมทัพพร้อมกันที่เมืองเชียงรายในต้นเดือนสาม แต่การเกณฑ์ทัพคราวนี้เกิดขัดข้องมาก ไม่สะดวกเหมือนคราวก่อน ทำนองจะเป็นผู้คนเคยไปลำบากมาแล้ว ครั้นจะมาถูกเกณฑ์ซ้ำเป็นคราวที่สอง ก็เบื่อหน่ายพากันหลีกเลี่ยง มิใคร่จะได้ตัวคน กองทัพกรมหลวงวงศาได้ยกจากเมืองน่านเมื่อวันจันทร์เดือนยี่แรม6ค่ำปีฉลู พุทธศักราช 2396 เดินทาง 21 วัน จึงไปถึงเมืองเชียงราย กองทัพหลวงไปถึงเมืองเชียงรายแล้ว เสบียงพาหนะและผู้คนซึ่งเกณฑ์ทางอื่นก็ยังไม่ได้พร้อมตามเกณฑ์ เจ้าพระยายมราชก็ยังเร่งรัดผู้คนที่อยู่ที่เมืองเชียงใหม่ กรมหลวงวงศาจึงต้องประทับรออยู่ที่เมืองเชียงราย เสียเวลาตอนนี้ถึงเดือนหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อที่หมายว่าจะได้เวลาทำการสงครามนานกว่าคราก่อน ก็ไม่อันเป็นสำเร็จเสียแต่ต้น กว่ากองทัพจะพร้อมกันที่เมืองเชียงราย เวลาล่วงเข้าไปจนถึงเดือนสี่ จึงได้ยกออกจากเมืองเชียงราย เมื่อวันพฤหัสเดือนสี่ขึ้น4ค่ำปีฉลู พุทธศักราช 2396 กองทัพยกไปตีเมืองเชียงตุงคราวปีฉลูนี้ จะเป็นเพราะเหตุใดหาปรากฏไม่ แยกกันยกขึ้นไปสองทาง กองทัพเจ้าพระยายมราชขึ้นไปทางเมืองหัวโป่งทางหนึ่ง กรมหลวงวงศาเสด็จไปทางเมืองยองทางหนึ่ง พอยกไปก็ลำบากไปแต่ต้นด้วยกันทั้งสองทัพ เพราะเตรียมจะขนเสบียงอาหารไปให้มาก มิให้อัตคัดเหมือนคราวก่อน ทั้งเครื่องสาตาวุธยุทธภัณฑ์มีปืนใหญ่เป็นต้น ก็มีไปมากกว่าคราวก่อน แต่ส่วนช้างม้าพาหนะสำหรับจะบรรทุก ตลอดจนคนสำหรับจะหาบหามคราวนี้ มีน้อยกว่าคราวก่อน เพราะช้างม้าไปเหนื่อยล้าล้มตายเสียเมื่อคราวก่อน หาแทนใหม่ได้ไม่ทัน ทั้งคนในพื้นเมืองก็กะเกณฑ์ไม่ได้เต็มจำนวน กองทัพที่จะยกไปจึงต้องเป็นห่วงด้วยเสบียงอาหารและเครื่องสาตาวุธขนตามไปไม่ทัน ตั้งรั้งรอไปทุกระยะ ฝ่ายข้างเมืองเชียงตุงสืบสวนรู้ความแต่ในฤดูฝนว่าไทยจะยกกองทัพขึ้นไปอีกในฤดูแล้งปลายปีฉลู และในปีฉลูนั้นพระเจ้ามินดงได้ราชสมบัติเมืองพม่า ได้ราชสมบัติเมืองพม่าเลิกการสงครามกับอังกฤษ เจ้าเมืองเชียงตุงบอกไปขอกองทัพพม่ามาช่วย พระเจ้ามินดงจึงให้กองทัพพม่ามีจำนวน 3,000 แต่ผู้ใดจะเป็นนายทัพนั้นหาปรากฏชื่อไม่ มาเกณฑ์กองทัพพวกไทยใหญ่เข้าสมทบอีก 6,000 ยกมาช่วยเมืองเชียงตุง ส่วนเมืองเชียงตุงเองมีจำนวนพล 7,000 รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวนข้าศึก ที่คอยต่อสู้กับกองทัพไทยที่ยกขึ้นไปคราวนี้ประมาณ 16,000 คน จึงกล้าออกมาตั้งรักษาตามหัวเมืองหลายแห่ง กองทัพกรมหลวงวงศายกขึ้นไปพอเข้าแดนเมืองเชียงตุง ก็ได้รบกับข้าศึกขึ้นไปทุกระยะ คราวนี้ที่ได้รบกับพม่า แต่พวกพม่าสู้ไทยไม่ได้ ต้องถอยหนีไปโดยลำดับ ถึงกระนั้นก็พอเป็นเหตุหน่วงเวลากองทัพไทยจนถึงเดือน 6 ปีขาน พุทธศักราช 2397 จึงยกขึ้นไปถึงที่เมืองเชียงตุง เมื่อณวันพุธเดือน 6 ขึ้น 5 ค่ำ กองทัพหน้าเข้าไปตั้งถึงชานเมืองเหมือนคราวก่อน ส่วนกองทัพหลวงตั้งอยู่ที่เมืองเหล็ก ห่างจากเมืองเชียงตุงออกมาประมาณ 120 เส้น รอกองทัพพญายมราช ซึ่งยกขึ้นมาทางหัวเมืองโป่ง แต่ทางนั้นเป็นหนทางกันดารยิ่งกว่าทางที่กรมหลวงวงศาเสด็จไป หนทางเป็นแต่ภูเขา ทั้งผู้คนช้างม้าพาหนะต้องเดินเรียงตัวกันไป เสบียงอาหารยิ่งขนส่งยาก กองทัพเจ้าพระยายมราชยกไปได้ไม่เท่าใด ก็เกิดอัตคัดต้องหยุดคอยเสบียงเสียเวลาล่ำไป จึงไปไม่ถึงเมืองเชียงตุงทันเวลากำหนด ฝ่ายกองทัพกรมหลวงวงศา ยกขึ้นไปถึงเมืองเชียงตุงในเดือน 6 พอเข้าฤดูฝน กองทัพไปตั้งไม่ได้กี่วันฝนก็ตกหนักลงมา พวกเมืองเชียงตุงยกออกมารบหลายครั้ง กองทัพไทยมีอาวุธดีกว่า ก็ตีพม่าถอยกลับเข้าเมืองไปทุกที แต่ฝ่ายกองทัพไทยก็ไม่สามารถจะบุกรุกติดตามเข้าตีเมืองเชียงตุงได้ ด้วยตั้งแต่ฝนตกชุกลง ผู้คนในกองทัพก็พากันเจ็บป่วยชุกชุม เป็นไข้จับบ้าง เป็นบิดบ้าง ตายวันละหลายๆคนไม่ได้ขาด ที่เจ็บป่วยอยู่ก็มาก ซ้ำช้างและโคต่างพาหนะกองทัพก็เกิดโรคระบาดล้มตายลงด้วย ส่วนกองทัพเจ้าพระยายมราชก็ไปติดฝนอยู่กลางทาง ตามขึ้นไปยังไม่ถึง กรมหลวงวงศาตั้งล้อมเมืองเชียงตุงอยู่ได้ 21 วัน ทรงพระดำริเห็นว่า ถ้ากองทัพตั้งรออยู่ที่เมืองเชียงตุงต่อไปเห็นจะเสียทีต่อข้าศึก ด้วยกองทัพอ่อนกำลังทั้งขัดสนเสบียงและพาหนะ จะถอยกลับได้ด้วยยาก จึงมีรับสั่งให้ถอยกองทัพมาจากเมืองเชียงตุง เมื่อวันอาทิตย์เดือน 6 แรม 11 ค่ำปีขาน พุทธศักราช 2397 กองทัพกรมหลวงวงศาถอยลงมาคราวนี้ก็ลำบากมาก ด้วยกำลังเป็นฤดูฝน ผู้คนและพาหนะก็เจ็บป่วยทรุดโทรม ต้องเสียทรัพย์สิ่งของแก่ข้าศึกหลายอย่าง ฝ่ายกองทัพของเจ้าพระยายมราชยกขึ้นไปได้สักครึ่งทาง ทราบว่ากองทัพกรมหลวงวงศาถอยลงมาแล้ว เจ้าพระยายมราชก็ถอยกลับตามลงมา เป็นเสร็จเรื่องรบพม่าที่เมืองเชียงตุงเพียงเท่านี้ สงครามคราวรบกับพม่าที่เมืองเชียงตุงที่กล่าวมานี้ เป็นครั้งสุดท้ายที่ไทยกับพม่าได้ทำสงครามกัน แต่นั้นมาก็ไม่ได้รบพุ่งกันอีกจนตราบเท่าที่พม่าเสียอิสรภาพแก่อังกฤษ เมื่อปีระกา พุทธศักราช 2428 จำนวนสงครามที่ไทยรบกับพม่า เมื่อกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี รบกันทั้งสิ้น 24 ครั้ง ถึงครั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี รบกัน 10 ครั้ง และต่อมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี รบกันอีก 10 ครั้ง รวมการสงครามที่ไทยได้รบกับพม่าทั้งสิ้น 44 ครั้ง ดังได้พรรณนามาในหนังสือพงศาวดารเรื่องไทยรบกับพม่า รายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านชอบ ก็รบกวนช่วยกันกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการเรานะครับ และถ้าเกิดหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ